ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพอาคารที่กำลังก่อสร้าง ภาพบันไดอาคาร ภาพแคบอาคาร ชายสองคนเดินอยู่ในอาคารที่กำลังก่อสร้าง ฮุสเซนกำลังปฏิบัติงานในอาคาร
ผมในวัยเด็กนั้น คือคือที่บ้านเนี่ย คือจะมีเขาเรียกว่าอ่าสถาบันปอเนาะ อ่ะเป็นสถาบันปอเนาะ ที่นี่ก็ คือทุกคนมาจาก จากตรงนั้นหมดเลยทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งพี่ๆทั้งหลาย อ่ะแต่ผมคือผมมีพี่น้องสี่คนผมเป็นคนสุดท้อง อ่ะแต่ผมเนี่ยไม่ อ่าคือผมกับพี่พี่สาวติดติดกันเนี่ยคือคือคือไม่ไม่ได้เรียนปอนอตรงนั้นก็คือจะเรียนมา คือจะเข้ามาเรียนแบบในระบบแล้ว
ภาพตัดฮุสเซนนั่งอยู่ที่บันไดอาคาร
เมื่อคราวที่ฮุสเซน วาจิตกูล เด็กหนุ่มชาวอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสขณะนั้น เลือกเส้นทางที่ต่างจากรากเหง้าเดิมของครอบครัว คือการศึกษาในสถาบันป่อเนาะ แต่เลือกที่จะเรียนในสายสามัญและมุ่งตรงทางด้านสายอาชีวะ แต่ฮุสเซนก็ไม่ได้นึกฝันว่าตัวเองจะมีอนาคตดังที่ได้ยืนอยู่ท่ามกลางไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่กลางเมืองยะลาอย่างวันนี้ เขาเติบโตท่ามกลางสถานการณ์ปัญหาความไม่สงบและปัญหายาเสพติดกับการศึกษาบนเส้นทางสายอาชีวะ ฮุสเซนเลือกเส้นทางชีวิตอย่างไรเพื่อนำพาตัวเองไปถึงฝั่งฝัน
ฮุสเซนยืนอ่านแบบ ภาพแคบเครื่องตัดเหล็ก ฮุสเซนตรวจงาน นั่งอยู่ที่บันไดอาคารขึ้นตัวหนังสือโอกาสที่สองของฮุสเซนฮุสเซนมองมาที่กล้อง ภาพกว้างอาคารและบ้านเรือน บ้านฮุสเซน คนกำลังทำอาหาร
ฮุสเซนเกิดในครอบครัวที่มีพี่น้องสี่คน และเขาก็มีความทรงจำต่อผู้เป็นพ่อน้อยมาก เนื่องจากสูญเสียพ่อไปตั้งแต่เขายังเด็ก กระนั้นแม่ก็ไม่ทำให้ลูกชายคนนี้หมดโอกาสทางการศึกษา แม่ของฮุสเซนยึดอาชีพขายข้าวมันนาซิเลมัก อาหารพื้นถิ่นมาลายู ส่งเสียลูกๆให้เรียนหนังสือ
มองว่าถ้าถ้าผมจำความได้ก็คือว่าแม่ทำงานคนเดียวเลย อ่าคือแม่ทำงานคนเดียวคือผมจำความของกับพ่อเนี่ยคือน้อยมาก อ่าอย่างมากผมจำจำความแค่ว่า มีมีส่วนแบบ ไปไปช่วยแบบ เก็บขี้ยางอะไรเงี้ยอ่า <laughs> แต่ภาษาเด็กๆอะไรเงี้ยไปเก็บขี้ยางแล้วก็เอาแบบ เอาเศษเหรียญนะเหมือนว่าได้ได้ตังมาแบบเอ่อพวกธนบัตรนี่ก็คือให้ให้ให้พ่ออะไรไปก็เศษเหรียญก็เราเก็บคือเก็บอ่า นั่นแหละก็ก็คือแค่นั้นเองจำความก็ จะมีจำความเรื่องของ ไปรับไปส่งที่โรงเรียน ก็จากนั้น ไม่มี จากนั้นก็คือแม่คนเดียว
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพระแนงไม้
แม้ไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ยากจนข้นแค้นอดอยาก แต่ความเป็นอยู่ในครอบครัวก็ไม่ได้สบายมากนัก หลังจบชั้นมัธยมต้น ฮุสเซนได้รับการชักชวนจากพี่ชายที่รับเหมาก่อสร้าง ให้เรียนสายอาชีวะแผนกช่างก่อสร้าง เพื่อให้เขามีวิชาความรู้ไว้ประกอบอาชีพในอนาคต นั่นจึงเป็นทางแยกแรกในชีวิตของฮุสเซน
ตอนเรียนเทคนิคนะครับก็คือเรียนเรียนเรียนช่างก่อสร้าง อ่าช่างก่อสร้าง ก็แกก็เรียกผมว่าอ่ะไปเรียนก่อสร้างดีกว่า อย่างน้อยๆก็ คือคือจบปวชอ่ะแล้วก็มีวิชาชีพแล้วมีประกาศแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไปด้านของอ่าราชการก็ยังได้ถึงแม้ว่าเรา เราไปไปราชการไม่ได้อย่างน้อยก็ถ้าอ่ะสมมติว่าถ้าตกงานอ่ะอย่างนั้นก็ช่วยช่วยช่วยกิจการของเขาได้อะไรเงี้ยอ่าเป็นที่มาของ จะเรียนก่อสร้าง
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ชีวิตในวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสได้มอบประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตของฮุสเซนมากมาย เพื่อนใหม่ ประสบการณ์ใหม่ แต่สิ่งที่เขายืนหยัดได้ คือการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยพื้นฐานครอบครัวและความเป็นคนอดออมมัธยัสถ์
อ่ามันก็มีเรื่องของอ่าเพื่อน เรื่องของอะไรต่างๆคือคือมามามาตอนนั้นหมดเลยก็ตามตามเขาเรียกช่วงช่วงวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่เออมันก็มีบ้างมันจะมีแบบ ยกพวกยกอะไรอะไรต่างๆอะไรเงี้ยอ่าถ้าว่าอยู่ในกลุ่มอะไรเดียวกันมันก็มีแบบ มีเรื่องของ วัยรุ่นอ่ะอ่ามี ก็คือทุกอย่างอ่ะมีหมดอ่า ถ้าหลักๆก็จะเป็นเรื่องของยาเสพติดอะไรเงี้ยมันก็มีมีบ้างอยู่แล้ว อ่า แต่ผมมัน ก็คือเป็น เป็นคนหนึ่งที่แบบไม่เลย ขีดเลย อ่า คือเรื่องของยาเสพติด แต่ว่าเรื่อง ถ้าถ้าพูดเรื่องเรื่องนี้นะ ผมมี ผมมีจุดหนึ่งอ่าอะไรเรียกว่า มี มีเคสหนึ่งอ่ะที่ที่แบบ อ่าจำขึ้นใจเลย มีอยู่วันหนึ่งนั้นก็คือแบบล้อมวง มีแล้วก็ คือเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ คือพยายามจะโน้มน้าวให้ผมลิ้มลองอะไรเงี้ย อ่าคือคือทุกคนคือรู้ไงว่าเราเราเป็นคนเก็บตังค์ได้แล้วก็แบบตังตังเนี้ยเราเราไม่สูบบุหรี่ไม่อะไรอะไรเงี้ยอ่าตอนนั้นบุหรี่ก็ม้วนสองบาทอะไรเงี้ยเราเราวันหนึ่งก็ ถ้าถ้าห้าม้วนก็สิบบาทแล้วเราเก็บเราเก็บดีกว่าผมคิดอย่างนั้นนะพี่ผมคิดอย่างนั้นเลย ก็ก็เก็บคือคือ ถามว่ากับฐานะเนี่ยเราเรามีฐานะอย่างนี้เราที่ผ่านมาเราผ่านอย่างเงี้ย เราเราต้องมัธยัสถ์พี่ต้องต้องต้องเก็บออมต้องอะไรคือให้ให้ เขาเรียกว่าให้ ให้ใช้ประโยชน์มากที่สุดอะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ฮุสเซนผ่านช่วงเวลาทางแยกของวัยในรั้ววิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสมาได้ด้วยภูมิคุ้มกันชีวิตจากพื้นฐานครอบครัวและความรักในการเก็บออม แต่อีกจุดเปลี่ยนชีวิตอีกเส้นทางกำลังเป็นทางแยกแห่งโอกาสที่เข้ามาโดยที่เขาเองก็คาดไม่ถึงและเป็นสิ่งที่สร้างตัวตนของเขาในวันนี้เช่นเดียวกัน จะเป็นอะไรนั้นติดตามในช่วงหน้าค่ะ
ฮุสเซนยิ้มมีความสุข ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ภาพอาคารที่กำลังก่อสร้าง ฮุสเซนตรวจงาน ช่างกำลังปฏิบัติงาน
จากเส้นทางที่เลือกเดินบนสายวิชาชีพรับเหมาก่อสร้างทำให้ฮุสเซน วาจิตกูล เติบโตจนมีวันนี้ วันที่เขาเปิดบริษัทรับงานเอง ฮุสเซนมีคนงานที่อยู่ภายใต้การดูแลจำนวนมาก ล้วนแล้วแต่ทำงานกับฮุสเซนมาเป็นเวลานาน ซึ่งมีทั้งคนไทยและแรงงานชาวต่างประเทศ แต่ทุกคนล้วนเชื่อมั่นในตัวนายจ้างที่ชื่อฮุสเซน
ก็อยู่ประมาณสามปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้ทำงานก็ทำงานก่อสร้างครับแต่เป็นลูกน้องของบริษัทหนึ่งแล้วก็พอแกเปิดบริษัทก็เข้ามาอยู่กับแก ก็ดูแลดีครับ ก็เหมือนลูกลูกพ่อนั่นแหละ เหมือนพ่อลูกนั่นแหละครับดูแลเวลาญาติลำบากอะไรก็แก เอื้อมมือมาช่วย เวลาเดือดร้อนอะไรแกก็ช่วยอยู่ครับ มีความเอาใจใส่ลูกน้อง คือดูแลเวลายากญาติทุกข์ลำบากก็ยื่นมือเข้ามาช่วย คือไม่ปล่อยให้ลูกน้องอดอยากลำบาก
นานต้นแต่ แค่สี่ห้าคนเอง ตอนนี้คนเยอะ เขาช่วยเขาช่วยทุกอย่างครับ เพราะว่าเราไม่มีบ้านเขาก็ออกตังค์ให้ แล้วก็เมียเราจะมาก็เขาก็ออกตังค์ให้
คือดูแลเราดีทุกอย่างใช่ไหม
ดีทุกอย่างครับ
อืมอะไร
สอนสอนสอนหมดเลย เรื่องทำงานอะไรทุกอย่างนี่แหละงานเดินไฟงาน อะไรแล้วแต่เขาก็สอนหมดเลยครับ ดูแบบดูอะไรเนี่ยเขาก็สอนทุกอย่างเลย
ส่วนมากแล้วเขาจะช่วยทุกอย่าง อย่างน้ำท่วมอะไรเขาก็ดูแลอย่างดีเอาข้าวสารเอาอาหารแห้งอะไรไปให้ทุกอย่าง อย่างเช่นเราลำบากอะไรแบบนั้นสบายใจที่สุดที่ว่าทำงานมานั้นหลายที่เหมือนกันแต่ตรงนี้โอเคที่สุดเลย เหมือนกับว่าอะไร เหมือนกับว่า ไม่ใช่เถ้าแก่เหมือนกับว่าเป็นลูกพี่นั้น สอนทุกอย่างที่ว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรนั้นเขาก็จะสอนทุกอย่างเลย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ฮุสเซนตั้งใจเป็นนายจ้างที่สอนงานลูกน้องอย่างไม่ห่วงวิชา เพื่อให้คนงานเหล่านี้มีวิชาความรู้เกี่ยวกับงานก่อสร้างให้มากที่สุด เพื่อเป็นทางเลือกของอาชีพที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ในวันข้างหน้า เมื่อพวกเขาก้าวออกไปจากร่มเงาของบริษัทรับเหมาของตนเอง
ฮุสเซนตรวจงาน ช่างกำลังปฏิบัติงาน
จุดที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของฮุสเซน เติมเต็มหัวใจแห่งการให้ ความเสียสละบนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ คือการเข้ามาของโครงการที่ชื่อว่า สานใจไทยสู่ใจใต้ ที่ทำให้นักเรียนอาชีวะคนหนึ่ง ได้เดินทางไกลไปเพื่อเปิดโลก พบประสบการณ์ใหม่ เมื่อย้อนไปสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ตอนไปโครงการเริ่มเริ่มแรกก็จะเข้าในในกรุงเทพศึกษาบนเกาะรัตนโกสินทร์เคยดูมิวเซียมอะไรต่างๆทั้งหมดในในกรุงเทพก็ศึกษาแล้วก็ได้เข้าร่วม เปิดโครงการ เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการอะไรอย่างเงี้ย วันนั้น วันวันเปิดพิธีนี่คือแบบเข้าปุ๊บ คือ ทัศนคติหรือว่าแบบตัวเองอ่ะคือเปลี่ยนเลย คือ คือความเปลี่ยนก็คือว่าแบบ ความคิดของเรา ว่า เรามาเหยียบตรงนี้เรามาอยู่จุดจุดนี้ไม่ใช่คนทั่วไปที่จะอยู่ได้ ด้วยเพราะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศ คือระดับประเทศไม่ใช่ระดับประเทศอย่างเดียวคือคือขั้นคือแบบระดับสูงของประเทศเลยครับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ คือเกิดความภาคภูมิใจในในในตัวเองว่าเฮ้ยเราเราเราทำได้นะเรา เรา เราอยู่จุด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 นี้ได้ก็คือแบบเราเราต้องต้องต้องทำตัวเองให้แบบอ่าทำยังไงก็ได้ให้ อ่า ให้มีความแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้
ฮุสเซนแบกความหวังของเพื่อนร่วมสถาบัน วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาส เข้าร่วมโครงการที่เขายังไม่เข้าใจถ่องแท้ว่าคือสิ่งใด แต่ภายใต้ความเปิดกว้างและความเมตตาของผู้ใหญ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเขาทีละน้อย สานใจไทยสู่ใจใต้ โครงการภายใต้การดำริของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สี่อำเภอของจังหวัดสงขลา และจังหวัดสตูล เดินทางไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้สังคมพหุวัฒนธรรม ณ กรุงเทพมหานคร และหลายจังหวัดในภาคกลาง นับเป็นความทรงจำที่ดีของเด็กหนุ่มสายอาชีวะจากจังหวัดนราธิวาสขณะนั้น แต่สิ่งที่เขาประทับใจที่สุด คือการใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ที่จังหวัดชลบุรี
ที่ไหนที่
ผมไปครอบครัวไปทำที่พัทยาชลบุรี
โอ้อยู่พัทยา
อ่า อยู่พัทยาครับ อ่าก็ไปอยู่นู่น ถ้าถ้าในครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ย อ่าผม คือคือที่บ้านอ่ะ อ่าเขาเป็นก็ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของมัสยิดอ่ะ
อืม
อ่ามัสยิดใหญ่ที่ที่บาลามุงอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ อ่า คือคือกิจการที่ที่ที่กิจการของเขาก็จะเป็นซ่อมรถยนต์
อืม
อ่าเปิดอู่ซ่อมรถยนต์พวกทำสีทำอะไรคือทำหมดทำระบบเลยทั้งเครื่องเสียงเลยทำหมด
อืม
แล้วก็จะมีอ่าอพาร์ตเมนต์
อืม
แล้วก็จะมีสวนนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่อนข้างมีฐานะนี้
ก็ยังติดต่อครับก็ทุกวันนี้ผมก็ ก็ท่านก็ทั้งทั้งป้าทั้งมาก็ก็ป่วยอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนมากก็อาการหนักเลยก็คือป่วย
อืม
คือจะกินอะไรไม่ได้เลย
อืม
อ่ากินก็ออกกินออก
อืม
อ่า แต่ผมส่งไปส่งข้าวยำไปอะไรเงี้ยแกกินได้
กินได้
ผมแบบชื่นใจเลยแกก็โทรมาเฮ้ยเท่าไหร่อะไรเงี้ยว่าไม่เป็นไรผมไม่ให้
อืม
ช่วงบวชที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมก็ส่งไปเลยกินแต่ข้าวยำนี่แหละ
อืม
อ่า มีอยู่ครั้งหนึ่งเรื่องข้าวยำเนี่ยผมไปทำไปทำกินที่นู่น
อืม
อ่าหลังจากกลับมาจากองค์การผมไปเยี่ยมอะไรเงี้ย เราก็ พา พาอุปกรณ์อะไรอะไรพร้อม
อืม
ไปที่นู่นไปไปหุงข้าวไปอะไรเรียบร้อย ก็ไปทำก็ไปเก็บผักหลังบ้านอ่ะในสวน ก็มีหมดดอกดาราอะไรเงี้ยมีมีมีเกือบเกือบทุกอย่าง อ่า ก็ มะพร้าวก็ไปดูในตลาดมีมะพร้าว อ่า ทำปลาอะไรอย่างเงี้ยก็ ซื้อมาคั่วมาทำอะไรเองหมดเลย
อืม
อ่า บูดูผมไม่ได้พาไป
อืม
<laughs> ผมทำเออที่นู้นไม่มีคือคือของที่ผมเอาไปนั้น
อืม
อ่ามันไม่มีแต่แต่ที่ที่ที่ผมเตรียมไว้อะ
อืม
คือผมผมส่งทางทางทางขนส่งไงแต่ยังไม่ถึงอะไรเงี้ย เฮ้ยยังไงเราเรามันถึงเวลาแล้ว
อืม
อะไรเงี้ย ผมก็เลยว่า เอาไปดูในตลาดไปดูแม่ค้าเลยว่าเฮ้ยปลาร้ามันทำได้หรือเปล่า
ใช้ปลาร้าแทน
<laughs> พี่ปลาร้าทำได้หรือเปล่าเออน่าจะได้นะครับผมก็เลยแบบเออน่าจะได้ซื้อปลาร้ามาแบบที่ค่อนข้างจะแบบมาต้มมาอะไร
อืม
มาต้มก็ใส่ เครื่องปรุงอะไรเงี้ยใส่ทั้ง ทุกอย่างก็คือเป็นเครื่องปรุงอ่ะก็กินรสชาติเออมันได้อยู่
ได้อยู่
แต่มันจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่โอเคมันมันมันอันนั้นอยู่แต่ละคนกินแบบอย่างอย่างก็แบบ แกบอกว่านานมากที่ไม่ได้เจอคือจะเจอเรื่องของ งานงาน
อืม
งานมัสยิดงานวัดงานอะไรเงี้ยงานงานบุญอะไรเงี้ยที่จะเจออะไรเงี้ย
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ขึ้นตัวหนังสือ โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการเรียนรู้การใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์คนนอกพื้นที่และกิจกรรมในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ทำให้หลายสิ่งในตัวของฮุสเซนเปลี่ยนไป เมื่อสัมผัสโลกที่กว้างขึ้นทำให้ฮุเซนกลับมาร่ำเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เขาใช้ความรู้ที่ถูกบ่มเพาะจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ในการทำกิจกรรมนักศึกษามากมายที่นั่น แต่สิ่งสำคัญคือชีวิตหลังจากเรียนจบ ฮุสเซนออกมาประกอบอาชีพดังที่เขาวางเป้าหมายไว้ และส่งต่อโอกาสที่สองให้กับผู้คนอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดในช่วงหน้าค่ะ
ฮุเซนนั่งอ่านแบบ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ภาพมัสยิดก่อด้วยอิฐสีส้ม ภาพมัสยิดมองผ่านช่องต้นไม้ ภาพประตูมัสยิด
นี่คือสิ่งปลูกสร้างที่ฮุสเซนภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองในฐานะของมุสลิม การก่อสร้างสถานที่ละหมาด คือการงานที่ได้ผลบุญยิ่งใหญ่ เขาจึงลงมือก่อสร้างสถานที่แห่งนี้อย่างสุดฝีมือ เพื่อรองรับศรัทธาของผู้คนที่เข้ามาใช้บริการ
ในความในในความเชื่ออะไรของเราก็คือว่าถ้าสร้าง สถานที่ ปฏิบัติศาสนกิจอะไรเงี้ยอาจะมีคือสามารถแบบยศยาวยาวไปถึงถึงไหนถึงกันอะไรเงี้ยจนจนกระทั่งว่าอาคารนี้จะพังทลายหรือว่ารื้อถอนอะไรประมาณนี้ครับลักษณะนั้น เป็นผลงานภาคภูมิใจมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเอาตามจริงอ่ะ หลังนี้ยังไม่ได้เปิดทีคือภาคภูมิใจยังไงคือพอผมจะส่งงานเนี่ยว่าเอ้ยดูดูในโทรศัพท์ดูตามโซเชียลต่างๆเนี่ย มีคนอื่นมาถ่ายรูปมาถ่ายเก็บที่ว่าแบบคือชิงชิงเราลงลงลงก่อนนะพี่เออชิง ชิงเราแบบเขาเขาไปลงแล้วอ่ะเราเราไม่ได้ลงคือเราแบบว่าเออเราเราต้องรีบนะเราต้องต้องรีบให้ให้เก็บงานให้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 เร็วที่สุดเพื่อที่จะแบบโอเคนี่งานของเรานะอะไรเงี้ยเออ
ภาพมัสยิด ฮุสเซนลุกขึ้นยืน เดินอยู่ข้างมัสยิด ภาพมุมเสยมัสยิด
ก็ตอบโจทย์อย่างมากเลยครับพี่ เพราะว่าเขาเองด้วยการ คือหลักๆเลยนะครับ การที่ว่าเราจะลงทุนก่อสร้าง อย่างน้อยเราก็ต้องมีบัตเจตในการต้องมีงบประมาณในการจัด ซึ่งพี่เขาเนี่ยสามารถที่จะคุมบัตเจตตรงนี้ได้อย่างดีเลยครับพี่ แล้วก็แบบที่เราต้องการอะไรเนี่ย เขาสามารถที่จะเอาส่วนที่เราอยู่ในหัวเราอะมาสร้างให้ทุกคนเห็นได้ฮะ แล้วเขาก็มี มีส่วนที่ว่า เซฟตรงนี้ด้วยเพราะพี่เขาอะฮะมันมันจริงๆแล้วอะ budget ในการสร้างเนี่ยมันมันก็เกินเกินเกินงบจริงอะฮะแต่พี่เขามีส่วนที่ว่าช่วย เขาเรียกไงลดค่าใช้จ่ายนะฮะเพราะว่าเขาตั้งใจว่าเออถ้าเป็นอาคารละหมาดเนี่ยเขาจะ คิด ไงราคาพิเศษนึงให้กับทางที่ว่าผู้ ที่จะสร้างมัสยิดขึ้นมา
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างอาคารและบ้านเรือน บ้านฮุสเซน
แม้จะมีภาระหน้าที่หรือการงานรัดตัวแค่ไหน ฮุสเซนก็มักหาเวลาเดินทางกลับบ้าน ที่บ้านมะรือโบออก อำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสอยู่เสมอ เพื่อได้ใช้เวลาช่วงสั้นๆกับครอบครัว อันมีแม่และพี่สาวได้ทำกับข้าวกินด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นาซิเลอมัก ข้าวมันกะทิที่แม่เคยทำขายและเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่
ภาพคนกำลังทำอาหาร ภาพแคบฮุสเซนตั้งใจทำอาหาร ฮุสเซนและครอบครัวทำอาหาร ภาพสังกะสี
บ้านเก่าหลังนี้ที่สืบทอดมาจากรุ่นบรรพบุรุษ จึงบรรจุความฝัน ความหวัง และความทรงจำของฮุสเซนไว้มากมาย เป็นทั้งเครื่องกระตุ้นเตือนให้ชายหนุ่มที่เติบโตเป็นเจ้าของกิจการรู้ว่า ตัวเองเป็นใครมาจากไหน และต้องก้าวไปสู่เป้าหมายชีวิตอย่างไร โดยที่ยังคงตัวตนดั้งเดิมของตัวเองไว้
กลับมาแต่ละครั้งคือแบบ อ่าเหมือนกับว่าทุกอย่างอ่ะได้วางได้วางไว้ข้างนอก เรามาแบบ รู้สึกสบายใจครับมามากลับมาที่บ้านก็คือผมก็ไม่ได้กลับมาบ่อยมากครับก็คือ จำก็ถ้าเฉลี่ยอยู่ประมาณเดือนละครั้งที่จะกลับมาอ่าเดือนละครั้งที่กลับมาแต่ว่าช่วงระหว่างนั้นจะมีแบบพวกงานพวกอะไรต่างๆก็จะกลับมา นั่นแหละ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ฮุสเซนเดินไปมัสยิด
การได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้เมื่อหลายปีก่อน ทำให้ฮุสเซนมองเห็นชุมชนบ้านเกิดของตัวเองแจ่มชัดขึ้น ในการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม
ที่นี่เป็นอ่ะเป็นมะระโบออก อ่ารอบรอบในในตำบลมะระโบออกเนี่ยจะมีชุมชนพุทธจะเป็นของปีเหลงอ่าโซนปีเหลงหรือว่าโคสีแดก็ห่างจากนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโล อ่าเหมือนกับว่าค่าขับรถลึกเข้าไปในนิ่งประมาณสัก อ่าตีว่ากิโลหนึ่งแล้วกันครับก็จะถึงโคสีแดจะมีวัดมีอะไร เราเราเหมือนเป็นฉันพี่น้องอะครับมีอะไรเหมือนก็ มีงาน งานเขาเรียกว่ามีงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะไป มีมีบ้างครับ ณปัจจุบันก็ก็ยังมีนะครับแบบว่าคือบางทีแบบไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับไม่เหมือนแบบว่าเราเราเอาตัวของเราไปเต็มที่หรือว่าเขาจะมาแบบคลุกคลีอะไรเงี้ยมันมันไม่เชิงไม่เชิงเหมือนแต่ก่อนหน้านี้ ก่อนที่มีเหตุการณ์อะไรเงี้ยคือบ้านหลังนี้เป็นจุดรวมเลย มาทั้งพี่เหลงมาทั้งอ่า ก็แสดง อย่างที่บอกคือว่าเหมือน อ่าจะจัดงานเหมือนที่ผมที่ผมเคยจัดงานของผมในสวนงานแต่งงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าไปซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยคือแบบเขาให้ฟรีเลยเนี่ยเขาเขากลุ่มนี้จะอยู่ฝั่งโกซีแดอ่าเวลาจะบอกเลยเขาจะมาเขาจะมาให้ทันทีเลยครับมีคือบางทีอ่ะตัวเขาไม่มาณปัจจุบันใช่ไหมครับตัวเขาไม่มาแต่ ใจหรือว่าแบบของอะไรเงี้ยจะมาตลอดนะครับ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างอาคารและบ้านเรือน รถไฟวิ่งผ่านสะพาน แม่ค้าในตลาด แม่ค้าอีกคนจัดผัก
ความฝันที่อยากเห็นชุมชนบ้านเกิดของตนเองกลับไปสู่สภาพความสัมพันธ์อันงดงามในความทรงจำเมื่อครั้งเก่าก่อน ยังคุกรุ่นอยู่ในความหวังของฮุสเซนเสมอ ทั้งหมดนี้มาจากพื้นฐานที่เขาให้โอกาสตัวเองในการเปิดใจเรียนรู้โลกกว้างและส่งต่อโอกาสนั้นในฐานะมือบนต่อไป โดยเริ่มต้นจากตัวเองในบริษัทที่เขาฟูมฟักให้กับลูกจ้างที่เขาดูแลเปรียบเสมือนคนในครอบครัว และยังถักทอสายใยแห่งสัมพันธ์นี้ให้กับทุกคน
ขอขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายครับก็ถ้าของผมก็ ตั้งแต่สมัย ป่าเปรมครับผมผมขอเรียกเป็นป่าแล้วกันนะเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นก็ แกก็ก็ก็บอกว่าพวกเราเป็นเป็นลูกทุกคนอะไรเงี้ยอ่ะ ก็ คือถ้าไม่มีโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ อ่าหรือ อ่าโครงการต่างๆที่เป็นที่เกี่ยวเนื่องกับสานใจใต้เป็นสานใจไทยสู่ใจใต้ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็อาจจะไม่ผมอาจจะไม่ได้อยู่ณจุดนี้ของวันนี้ อ่าก็เป็นได้ครับเพราะว่า หลายๆด้านของของของที่ผมได้อะ ส่วนใหญ่มาจากการ การบูรณาการตัวเองคือจากการท่องโลกกว้าง อ่าจากที่ว่าคนอยู่ ภายในภายในกรอบอ่าแล้วก็ไปเปิดโลกกว้างแล้วก็ไปศึกษาอิริยาบถต่างๆแม้ด้านของการความอยู่ร่วมกันอ่า ความอยู่ในในพหุวัฒนธรรมหรือว่า การยอมรับซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ที่หลักๆที่สุดที่ผมได้จากโครงการนี้ จะเป็น ภาวะผู้นำมากกว่าครับอ่า การโครงการนี้ฝึก ฝึก ให้ผมเกิดภาวะผู้นำ ก็สำหรับ น้องๆนะครับที่ที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับก็ประเด็นหลักที่ที่ขอขอเรียกบังแล้วกันนะครับก็คือฝากถึงน้องๆกันก็คือว่า ขอฝากน้องๆเลย โครงการนี้ ควรไขว่คว้าให้มากที่สุด อ่ะอย่างอย่างที่ว่า หลักๆโครงการนี้ สอนอะไร ให้น้องๆไปไปดูเรื่องของวัตถุประสงค์เลยว่าเขาจะให้อะไรเรา อ่ะโดยหลักของบางที่ได้ที่ได้จากโครงการนี้ จะเป็น ที่ได้แน่นอนที่สุดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำตัวใช้ในชีวิตในการงานจนถึงทุกวันนี้ก็คือหลักภาวะเป็นความเป็นผู้นำ
หนึ่งดวงใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อยมัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พื้นดิน คนความทุกข์คลายมันมองพี่น้องไทย ร่วมดวงใจต่อแผ่แห่งรักล่องลงใต้
สวัสดี หลานๆทุกคน ขอให้ คิดว่า เราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆอยากให้ทุกคน ตั้งอกตั้งใจ ที่จะเรียนรู้คำว่า ความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ผลิตโดย ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง